ถ้าพูดถึงว่าติดแล้วคุ้มค่าไหม ผมอยู่ในมุมมองของผู้ประกอบการครับ เพราะเราจะต้องเปิดไฟ
ค่ะ
เปิดแอร์
ค่ะ
ค่าไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะแข่งกับความร้อนของข้างนอก ในเมื่อมีฟิล์มตัวนี้เข้ามา จึงทำให้เราสามารถลด อุณหภูมิแอร์ลงได้ทำให้แอร์เราไม่ทำงานหนักเพราะแอร์เราไม่ทำงานหนักอะครับ มีหนึ่งช่วยหลาย ขอบพระคุณจริงๆที่
ขอบคุณเช่นกันค่ะแบงค์ค่ะ
เสนอสิ่งที่ดีๆอย่างฟิล์มตรงนี้ครับมาให้ทางร้านเราใช้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสิ่งที่มันไม่ดีที่สุดเราก็ไม่เลือกมาดูแลลูกค้าที่ดีที่สุดของเราเช่นกันครับ
อ๋อกราบขอบคุณจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ HiMaxx ของเรานะคะอยู่กันที่ภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงนะคะสาขาใหม่นะคะที่กาดฝรั่งนะคะวันนี้ได้รับเกียรติมากๆเลยจากคุณแบงค์ใช่ไหมคะวันนี้คุณแบงค์จะมาเป็นแขกรับเชิญของ
ครับผม ครับ
HiMaxx ของเรานะคะอยากจะขอแนะนำให้คุณแบงค์เนี่ยแนะนำตัวเองแล้วก็พูดถึงเจี่ยท้งเฮงคร่าวๆให้สำหรับคนที่อยากรู้จักเจี่ยท้งเฮงแต่คงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะคุณแบงค์เพราะว่าถ้าอยู่เชียงใหม่เนี่ยต้องรู้จักเจี่ยท้งเฮง
ครับ ครับ ครับผม ครับผมแบงค์พงศกรเจรสาธิตนะครับเราก็เป็นทายาทของภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงรุ่นที่3ครับแล้วก็พอมาเป็นรุ่นที่3เราก็อยากจะมีอะไรที่มาเพิ่มเติมครับ
ค่ะ
ในบรรพบุรุษของเราก็ทำมาอย่างดีอยู่แล้วแหละรสชาติก็ถูกปากคู่เมืองเชียงใหม่มา68ปีครับแต่ในเมื่อเจน3มาเนี่ยครับก็เลยอยากที่จะคลอดรสชาติใหม่ๆออกมาเพื่อเป็นช้อยส์ทางเลือกที่มีมากอยู่แล้วให้มัน
ค่ะ
มีมากขึ้นครับก็เลยจึงเกิดมาเป็นภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงสาขาแม่ริมตรงนี้แหละครับ เต็มไปด้วยความสงสัยเวลาลูกค้าเข้ามาร้านผมครับส่วนใหญ่เขาจะสงสัยกันว่าทำไมร้านนี้กระจกเยอะจังแล้วสงสัยที่สองคือเอ๊ะทำไมแดดมันร้อนมากทำไมเราไม่รู้สึกร้อนเลยลูกค้าเขาจะสงสัยเหล่านี้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ราคาไม่แพงแล้วมันก็
ค่ะ
ส่งคุณค่ามากเพราะจะกันทั้งร้อนกันทั้ง UV และกัน noise ต่างๆที่จะมากระทบต่อลูกค้าครับ
ค่ะ ไม่เสียพื้นที่รับลูกค้า
ใช่ครับถ้าพูดถึงว่าติดแล้วคุ้มค่าไหมผมอยู่ในมุมมองของผู้ประกอบการครับเพราะเราจะต้องเปิดไฟเปิดแอร์
ค่ะ ค่ะ
ค่าไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะแข่งกับความร้อนของข้างนอกในเมื่อมีฟิล์มตัวนี้เข้ามาจึงทำให้เราสามารถลด อุณหภูมิแอร์ลงได้ทำให้แอร์เราไม่ทำงานหนักเพราะแอร์เราไม่ทำงานหนักอะครับมีหนึ่งช่วยหลายขอบพระคุณจริงๆที่
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะแบงค์ค่ะ
เสนอสิ่งที่ดีๆอย่างฟิล์มตรงนี้ครับมาให้ทางร้านเราใช้เพราะว่าถ้าสิ่งที่มันไม่ดีที่สุดเราก็ไม่เลือกมาดูแลลูกค้าที่ดีที่สุดของเราเช่นกันครับ
ค่ะ อ๋อกราบขอบคุณจริงๆค่ะค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ